สวัสดีครับผม แฟนคลับแฟนเพจ FC ทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็วันที่ 5ครับผม วันที่ 5 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2565 ครับผม พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว แม่ลูก ลูกแม่เนาะครับเนาะนี่ครับ งัวแม่ลูกคมนี่ นะครับทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นคอเข้าดำดีแล้วครับ ที่ใบหูดำดี แล้วได้ก็เป็นงัวครบเครื่องเรื่องหมดบททั้งแม่ทั้งลูกนะครับงัวแม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะ คอเข้าดำพุ่นนะครับเด่นชัดดีครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นเบิ่งคอเข้ากันครับ ค่อยเปิดราคาให้แฟนเพจแฟนคลับฟังเนาะครับเนาะ นะครับคอเข้าเพิ่นทั้งแม่ทั้งลูกคลิปใบหูบันครับ เพิ่นนะครับดำ แล้วได้ก็เป็นหัวครบเครื่องเรื่องมดบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ บ่บกพร่องหม่องใดนะครับเนาะเรื่องมดบดเนี่ย เปิดใบกับบ่หลายนะครับ 125,000ครับหัวแม่ลูกคมเนี่ย ลูกเพิ่นพอพันก็ เป็นลูก SK เนาะครับเนาะ ว่าใบหลอดใบ บ่อยู่นะครับเด้อใบหลอด นะครับด้านข้างเพิ่นจักหน่อย นั่นนะครับลูกเพิ่นได้เดือนก็กลัวย่างเข้า2 เดือนเนาะครับเนาะลูกเพิ่น นะครับหางเพิ่น ในด้านความสูงแม่เพิ่นนี่สูง155บวกอยู่นะครับเด้อ150ถึง155มีบวกแน่นอนครับตัวแม่เพิ่น นะครับเฉดสีแดง เป็นงัวแดงปอดๆนะครับเนาะงัวแม่นี่ บ่มีสีอื่นแต่งแต้มครับผม บรรทายลูกเพิ่นบันครับ นะครับบรรทายลูกเพิ่นเชฟบะดีนะครับเนาะเงาหางใหญ่ดี ตัวแม่เพิ่นกับขาหลังขาหน้านั่นแหละครับ ใหญ่ดีนะครับเนาะ สมส่วนดีนะครับงัวแม่นี่ นะครับเบิ้งความเชื่อของเพิ่นบันครับ ท่าทางเพิ่นยืนก็ได้การดีอยู่ครับผม ราคา ก็เปิดไว้125,000เนาะครับเนาะราคา แล้วตัวแม่เพิ่นก็ตัวลูกเพิ่นนี่ก็ ทับใบทับหลอดไม้อยู่ครับแต่ว่าใบหลอดบ่ยังเนาะครับเนาะ ครับด้านห้วยนม เพิ่น ลึงทอง ลึงคอลึงทองในการดีครับผม คนครับหนาเพิ่นโหนกดีเนาะครับเนาะ หนาโหนกนุ่นหนาคมดีครับง้อแม่นี่ ที่สำคัญก็คืองัวแม่ ลูกคมนี่เนาะครับเนาะ เป็นงัวลูกแรกครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไก่ครับนี่ โอ้นะครับ นั่นนะครับเพศเพิ่น คอเขาดำจีมีดำ บือดำ ใบหูดำแล้วได้ก็เป็นงัวครบเครื่องเรื่องมดบดนะครับเนาะงัวแม่นี่ แม่ลูกคมนี่ครับผม เบิ้งตัวลูกคนอีกเล็กน้อยครับผม พูดนะครับตัวลูกคนเงาหางใหญ่ ใหญ่เป็นใหญ่ FC ก็เรียกร้องมาเลยนะครับเนาะโอ้ยราคาก็เปิดดูๆแน่เพิ่นว่า เอาละครับ แต่ละตนแต่ละตัวแต่ละคลิป แฟนเพจแฟนครับกับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ วันนี้ก็มีงัวแม่ลูกอยู่สองคมนะครับเนาะมาแนะนำให้แฟนเพจแฟนคลับ พิจารณาเบิ่งมีอยู่สองแม่ สำหรับคลิปมื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็พา FC ไป เช็คราคางัวอยู่ที่ตลาด คุณนะครับทางจังหวัดร้อยเอ็ดพุ่นเนาะครับเนาะ นะครับ ดึงคอดึงท้องเพิ่นเบิ่งเอาเลยครับ พุ่นนะครับย่นย่อนดี เบิ่งหาง เบิ่งบันไทยเบิ่งหางเพิ่นอีกเทื่อนึงครับตัวแม่เพิ่น <coughs> นั่นนะครับ ความสูงก็ตามที่ฮั้วเฉ่าเย่าแนะนำนะครับเด้ออยู่ในเกณฑ์นั้นอยู่ประมาณนั้นเนาะครับเนาะ ในด้านรับประกันขาทกขาถอนรับประกันให้ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับหางมกหางดอกรับประกันให้ครับผม ตัวนะครับ ตัวแม่เพิ่น ลูกแรกเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกล ความใหญ่ความยาวความสูงยังสิมีให้เห็นอีกหลายครับผมนี่แม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะ ส่วนที่เสาใหญ่เสาสูงเสายาวก็พุ่นนะครับลูกตัวที่3ที่4พุ่นนะครับ จังสิเสาใหญ่เสายาวเสาสูงเนาะครับเนาะทุกตัวนะครับบ่แม่นเฉพาะตัวนี้เนาะครับเนาะงัว โอ้ลิ้นยาวใช่ป่ะ โอ้ มือไม่น่าอายเลยครับ แนวนี้ โอ้นะครับ ปลอดภัยไร้กังวลนะครับเด้อในด้านขาถกขาถอนหางมกหางดอก ฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันให้เลยครับงัวแม่ลูกคมนี่ ย้ำราคาอีกเทื่อหนึ่งครับเปิดไว้กัน 125,000เนาะครับเนาะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ ตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่านะครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะ นี่ครับเบิ้งกระจายอีกเทื่อนึงครับตัวลูกเพิ่น
SK581
SK581 ว่ะ แต่ว่าใบหลอด
เพิ่นบ่ได้เอามา
ผู้เฒ่าทางบ้านเพิ่นนั่นเนาะครับเนาะลูกหลานเอาไปเล่นว่าซั่น อันนี้นี่แหละครับผมฮู้ว่าสมจิตแล้วก็ปล่อยเนาะครับเนาะอยู่ทางบ้าน ไม่ค่อยใช้ใจใบหลอดปานใดนะครับสมจิตแล้วก็แล้วเลยครับ นะครับแต่ว่าในด้านเรื่องบดๆนี่บ่บกพร่องทั้งแม่ทั้งลูกเนาะครับเนาะ คอเขาดำเป็นดำจิมิดำ ใบหูดำเกือบเต็มใบพุ่นนะครับ เบิ่งแม่เพิ่นอีกเทื่อนึงครับพุ่นนะครับแม่เพิ่น
มันยาวมันยาวมันเดี๋ยวยาว
เอานั่นแหละครับ คลิปนี้แฟนเพจแฟนคลับก็คือสิเบิ่งอย่างจุใจเนาะครับเนาะ ขึ้นมาอยากได้สนใจอยากเอาเข้าคอกโทรมาด่วนนะครับเด้อ โทรก่อนได้ก่อนโทรด่วนได้ด่วนคือเก่านะครับเนาะ พุ่นนะครับไปแล้วครับ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ